มื้อนี้เพิ่นสิพามาเบิ่งเพิ่นปลูกต้นไม้อ้อมไร่จ้า มาซ่อมบ่ได้ซ่อมดอกว่าปลูกเสริม ส่วนใหญ่สิมีแต่เบี้ยแดงเด้อ ปุ่น เสียมงมงอยู่ ยุ่งหลายนะยุ่งหลาย สุดแถวทางหญ้าแฝกจ้า อีหยังยางลบไปลงมา
รุ่นนี้
นี่ก็หญ้าแฝก ฟางไอ้ไผ่สารรุ่นแรก รุ่นบุกเบิก จ้า เอาหยังมาปลูกนี่
สะเดา
สะเดา อันยุโกนเพิ่นต้นแดง ส่วนใหญ่สิปลูกเน้นไม่แดง ไปบักจุก หนทางจ้ะแถวทาง อันนี้สวนยางอ่ะละสวนยางหาอะไร ปลูกต้นไม้ที่แดงละจ้ะเดี๋ยวมือใดว่างๆสิถ่ายให้เบิ่งอยู่หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆปูน หน่อไม้ โอ้ยยุ่งกันหลายไปจ้ะ ให้เบิ่งน้ำเพลิน ให้ให้เบิ่งจังหน่อย โอ้อีกแล้ว ยุ่งกันหลายหลาย เอาตัวนี้ยังหัน
ขี้เหล็ก
ต้นผักขี้เหล็ก
โอ้ต้นใหญ่เนี่ย ต้นกับต้นโอ้ย
<laughs> เอาต้นผักขี้เหล็กให้เพิ่นเพิ่นว่าเอาต้นใหญ่
หลอดคักหลอดเนี่ยเฮ้ย
ต้นใหญ่มีอยู่แต่ว่าเอาต้นหลอดเปิ้นต้นน้อยเอาต้นหลอดก็ไปปลูกน้ำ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 ปลาเนาะ ปลูกนาให้ตะของนี่ แล้วว่าต้นผักขี้เหล็กแต่ต้นงามๆมาต้นหลอดให้แล้วเนาะ
หลอดเป็นยังงามคือเก่า
งามคือเก่าแล้ว มีแต่ต้นแดง เดี๋ยว ต้นแดง ต้นนี้ยังเนี่ยเอาไปปลูกรดน้ำ ต้นนี้ยังเนี่ยเอาไปปลูกมันนี่
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ขาม
ขาม
แดงสะเดา
แดงสะเดา
อันนี้ปลาหิวพัน
มะม่วงมะม่วงหิมพานต์ ไปเอาไปปลูกพุ่นแดกก่อน
ดูดึง
แล้วยังสีสามเซนี่อยู่เลยเดี๋ยวนี้
หาใหม่ให้โอนเด้สะเดานี่ว่า
เห็นหรือบ่ แล้วเบิ่งต้นใหม่ได้ผักกระเดา ต้นแดง จ้ะ ปลูก ปลูกผักขี้เหล็กก่อนแล้ววะ
เครื่องมือเจ้าของ
อ๋อ
โอ้ยแท้ๆอยู่คอกอะ
ไง
บ่อยู่
หนูบอกแล้วตัว
บ่อยู่
มาเที่ยวป่านั้นบ่บ่บ่ค่อยอันนั้น เอาอย่างเลียวเอาเอง
เออ เจ็บ
เลือดออกบ่ล่ะ
บ่ออกแต่ว่าเจ็บ
ไม่ ผักขี้เหล็ก มีแดงแล้ว มีสะเดาแล้วแล้วก็มีแดงแล้ว หมักบกแล้ว ถามแล้วว่าแล้วเบี้ยหมักบกแล้วมีบ่แล้วว่ามื้อนั้นไปขัวกินได้เลยแล้ว มื้อนั้นเอาร้อยหมักบกแล้วไปขัวกินแล้ว พอแล้วแล้วว่าพอแล้วซ้ำนั่นแหละ
เนี่ยสามสิบต้นแล้ว
สามสิบต้นแล้วพ่อแม่เพิ่นเอาพ่อแม่เพิ่นเอาให้กินดอก
พอแล้ว
เมื่อ เมื่อนั้นเห็นหมักได้หมักบกเพิ่น ว่าอยากกินขัวหมักบกได้บอกเพิ่นเพิ่นว่าเอาไปกินแม่เพิ่นว่า ที่ไหนได้เพิ่นเพิ่นเช่า เช่าอันนั้นเดียวเช่าพอแล้ว
รอบนอกก่อน มือรุ่นจังเอารอบใน
รอบ
มือเอารอบนอก
รอบนอกจ้าเพิ่นว่าเอารอบนอกก่อน รอบนอกกะสิแนวนิ้วนิ้วนิ้วไปนี่ตัวผุนตัวสูดผุนตัวจ้า
เรียกมาจ้ะ
ขี้เล็ก หักหักปะขี้เล็ก
นี่ไอ้
ปานวาน หยัง
นี่ไอ้ย่างเบิ่งคุมนะ
อ๋อ คือจังว่ามึงหันปาด ลืมเอามีดไว้นี่อยู่บ่ โอ้ยไอ้อันนี้ ลืมเอามีดไว้นี่ เอ้า
เอาวุธหรอก
ระวังเนี่ยล่ะ
เอาวุธหรอก
อาวุธลับระวังมันแทง
เดามันจ้ะ
สะเดา สะเดา โอ้ยเอาคืนจากต้นนั้นเบี้ยแล้วนี่แม่เนี่ย
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบอก
ปลูกทางสั้นกับปลูก ปลูกน้ำมันอันขอให้เจ้าของ อืมยังนี่อ้ายหมากยัง นี่
พวกเขาตื่นมนต์เนี่ยที่เขาส่ง
ผักติ๋วมน
ที่เขาเจ้าส่งมาให้โจร
โอ้ผักติ๋วมน ตอนนั้นขอนก็เจ้าอยู่ในกุนดงอยู่ ของเจ้าของกับมาลายนึง บ่ได้ขอผักติ๋วมนน้ำเพิ่นหรอกวะขอแนวอื่นเพิ่นมีผักติ๋วมนแจกความก็ขอบคุณเพิ่นได้หลาย ส่งมากับพ่อให้อยู่เด้อบ่แม่นบ่พ่อเด้อ นี่ละจ้านี่ ฝังอีหยังล่ะอยู่หั่น
เกี่ยนอีหยังละ เกี่ยมาไอ้ซื้อไปปีละสองเลยซื้อตามกันเนี่ย
เดี๋ยวป้าไปก่อนสภาพ สภาพมันจะป้าหายใจ ป้าหายใจมันได้บ่ละเดี๋ยวนี้ เอาจ้า
เอาอย่างนี้
ของนอนน่ะอีหยัง เพราะว่าสิปลูกผุนก่อน
ว่าม่วงเหี่ยวข้านไหม
มองหิมพานต์
พาหนอกน้ำกันบ่
อะ
พาหนอกน้ำกันก็ได้ยังอยู่ดอก
ปลูกอยู่ไส
กูขาหนอกน้ำกันก็ได้ตัว
เดี๋ยวก็ปลูกขานอก นี่ละจ้านี่ละชีวิตปลูกต้นไม้ละเด้อทายให้เบิ่งหน่อยหนึง เฮ็ดเบียก่อน มันสีมันสีแล้วคำ อีแม่แหงว่าให้ให้ ให้แม่ตะเวน มือไม้จังสีทายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเฮ็ดเวียกก่อนปลูกต้นไม้ซอยเพิ่นก่อน มันยากมันทายยากมันอยู่สองคนจากแค่นี้เด้อ